ถ้ามีภาระหรือโหลดเครื่องมันจะเร่งเองโดยอัตโนมัติ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ เครื่องปั่นไฟโตซากิครับ ตัวนี้รหัส TGG8001K นะฮะ ตัวนี้เช็คราคาของใหม่ใน Google ได้เลยนะฮะ 18,000 บาทครับ ราคาของใหม่ แต่ตัวนี้มือสอง กิฟเลยครับ สภาพสวยเลยฮะ ตัวนี้ 6.5 กิโลวัตต์ สตาร์ทไฟฟ้า หน้าปัดดิจิตอลนะครับ นะฮะ เดี๋ยวจะทำการ test เครื่องยนต์ ที่กำลังอยู่ที่ 15 แรงครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินสตาร์ทไฟฟ้าครับ เดี๋ยวจะมาลอง test ดู ลองดู นี่นะฮะเปิดน้ำมันนะครับ ดึงโช้ค บิดกุญแจได้เลยครับ ถ้าติดแล้วเอาโช้คคืนในตำแหน่งเดิมนะครับ เนี่ยฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวนะฮะกระแสไฟ เนี่ยฮะ ดิจิตอลจะขึ้นครับ ถ้าทำการใช้งานสับเบรกเกอร์ครับ ทำการสับเบรกเกอร์ นะฮะ ใช้กับหินเจียนะฮะ เชื่อมตู้เชื่อมได้เลยครับ สบายเลยครับตัวนี้ นะฮะ ลองเชื่อมดู นะฮะ ตัวนี้เป็นออโต้ครับ เปิดสวิตช์ เนี่ยสามารถเชื่อมได้เลยนะครับตัวนี้ นะสามารถใช้กับ ตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ 200 แอมป์นะ ถ้ามีภาระหรือโหลดเครื่องมันจะเร่งเองโดยอัตโนมัติ โตซากิสวยแล้วครับ สภาพสวยงามเลยฮะ นะ สนใจติดต่อได้เลยนะ ตู่เชียงใหม่ตู่บริการ ในราคา 12,000 ครับ เอาเจียทิ้ง นะ ใช้กับ ไฟบ้านนะครับ ใช้กับ สว่านหินเจียพัดลมได้เลยนะครับตัวนี้ จะแถมสายปลั๊กไฟนะแถมให้ไปครับตัวนี้มือสองสภาพสวยเลยครับ ฝากด้วยครับตู่เชียงใหม่ครับ